ออไดออโทลิโกยาลังโอมาชอบเพอสวัสดีเจ้า คลิปนี้น้องพรีมจะพาไปพอบรรยากาศงานแต่งที่หมู่บ้านน้องพรีมนะเจ้า เริ่มจากช่วยกันคนยวกซอยยวก มากันหลายทั้งบ้านเจ้าบ่าวและก็บ้านเจ้าสาว บางคนก็ช่วยจีพริกพ่องตำพริกพ่อง ล้อมวงกันจะอี้เลยเจ้า ฟักหมุนฟักแก้วก็มีทีมนี้ก็ช่วยกันซอย ส่วนใหญ่การเตรียมครัวเตรียมอาหารหมู่นี้จะเป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะเจ้า คนนี้นางงามหอมแดง
มาเจ้ามาซอยหอมแดงด้วยกันนะเจ้า มาเจ้ามาเจ้า
แบ่งทีมกันไปทีมนี้ก็คั่วหอมแดง ทีมป้าใจก็ออกแรงตั้งเต็นท์ขนเต็นท์ส่วนแรงๆก็จะมีซุ้มหมู บ้านเจ้าบ่าวซุ้มหมูห้าตัวที่บ้านเจ้าสาวหกตัวเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านเลยเจ้า เช้าวันใหม่แม่บ้านก็จะเอาหยวกที่ซอยมาแกงใส่กระทะแบบนี้ ช่วยกันทำอาหารหลากหลายเมนู ถึงเวลาไปส่งเจ้าบ่าวไปแห่ด้วยกันเจ้า มีละอ่อนน้อยๆโตย กว่าจะไปถึงเจ้าสาวก็จะมีสะพานเงินสะพานทองแต่ละด่านที่ผ่านนะเจ้า มีทั้งด่านกอด บางด่านก็ต้องตอบคำถาม บางด่านก็ได้เต้นสายแอลโตย พอทำภารกิจทุกอย่างแล้วก็ขึ้นไปหาเจ้าสาวบนบ้าน เพื่อเข้าสู่พิธีมัดมือแต่งงานกันเจ้า